ก่อนที่จะมานี่ก็คือได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะฮะก็ เป็นมาการมาเริ่มมาได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 25 ปีขึ้นไปแล้ว อาการที่เป็นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโรคเบาหวานแล้วก็ความดันสูง ก็ ตอนหลังๆนี่ก็การรักษานี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้นะฮะน้ำตาลนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ130 ถึง 135 ที่อันนี้คือค่าเฉลี่ยนะฮะแต่ก็เคยลดลงมาจนก็ถึงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 115 120 เนี่ยนะฮะอยู่ในเกณฑ์นั้นความดันนี่ก็คุมได้อยู่ตลอดอยู่ในระหว่างประมาณ 80 ถึง 130 ประมาณนี้ ที่จริงแล้วมีทั้งลูกสาวผมเองก็เป็นผู้แนะนำผมมาด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะลองมาดูไหม
หนูเรียนแต่ม.ปลายอ่ะก็คือไปโรงพยาบาลด้วยกันตั้งแต่ตอนช่วงนั้นแล้วก็รักษามาจนนี้แบบก็25 ปีแล้ว ก็คือทานยาอย่างเงี้ยทุกเดือนทุกเดือน พูดตรงเราก็รู้ว่าเวลารับยาเคมีเข้าไปมากๆมันจะต้องมีผลกับไตในอนาคตทุกคนทราบเหมือนกันหมดฉะนั้นเราก็เหมือนแค่รอเวลาว่ารักษาเบาหวานประทังในอนาคตก็เพิ่มไตเพิ่มมานะแล้วเราก็เพิ่มไปตามลำดับอย่างเงี้ยค่ะเราก็เป็นห่วงเรื่องจะมีผลเรื่องแบบมีไตอะไรเข้ามาแทรกเพราะว่าพูดตรงๆว่าคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยโรคไตเหมือนกันเราก็ไม่อยากให้แบบมีโรคเพิ่มมาแบบกับคุณพ่อก็เลยอยากให้คุณพ่อเนี่ยมาทำการรักษาที่คลินิกไทยเฮิร์บถ้าถึงณปัจจุบันเนี่ยรักษาได้ประมาณ1ปี อาการเนี่ยดีขึ้นหลายอย่างมากเบาหวานค่าเบาหวานก็ลดลงสุขภาพดีขึ้น
คุณหมอต้องทีแรกที่มาเนี่ยก็ให้คำแนะนำผมเอาไว้บอกว่า ถ้าหากว่าไม่แน่ใจว่าจะรักษาแบบใช้แพทย์แผนไทยเลยแบบที่เป็นอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะกินยาควบคู่กันไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ถึงค่อยแบบว่าถ้าแน่ใจมั่นใจแล้วทีนี้ก็ค่อยมีการรักษาต่อเนื่องกันไปแต่ผมก็บอกท่านไว้ว่า เมื่อผมตัดสินใจมาแล้วผมก็ทำทีเดียวไปเลยคือหยุดยาแผนปัจจุบันไปเลยนะฮะช่วงนั้นก่อนหน้าที่จะมาเนี่ยผมก็เคยมีอาการลักษณะเหมือนกับ หอบหืดอะไรเวลาเหนื่อยเร็วนะฮะก็มีอาการแบบนั้นแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันเกิดจากอาการเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยมีความไม่ปกติแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้หลอดเลือดเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะฮะการเดินของมันเนี่ยอาจจะเป็นไปเลี้ยงร่างกายหรืออะไรเนี่ยมันก็อาจจะเข้าไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ความที่คุณพ่อเป็นคนอายุมากขึ้นก็เลยมีปัญหาเรื่องวุ้นในตาเสื่อมขึ้นมาด้วยก็ตอนนั้นไปยิงเลเซอร์เพื่อหยุดมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าพวกอาการที่มันจะมีหยักใยในดวงตามีแบบไฟแป๊บๆอะไรอย่างงี้ทุกอย่างที่เรารักษากับแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยคือเหมือนเราแค่ประทังอาการไว้คือหยุดยั้งคือประคองชีวิตเหมือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอคุณพ่อเริ่มมารักษารับยาที่นี่ตั้งแต่แบบ เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีแกก็แบบวันนึงก็พูดมาเลยว่าเฮ้ยตาป๊าป๊าโอเคขึ้นนะกลางคืนก็มองเห็นชัดขึ้นไอ้ที่แบบพี่เป็นหยักหญ้าหยักหญ้าที่แบบหลับตาแล้วเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆลดลงแต่พวกนี้คือเป็นผลพลอยได้จากการที่เหมือนตัวยาสมุนไพรเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาทั้งระบบในร่างกาย
ก็ ช่วงนั้นก็น่าจะประมาณสักเดือนตุลานะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้หม้อต้มน้ำเนี่ยมันก็ หกตกลงมาที่ขาเนี่ยเต็มไปหมด
พูดตรงๆเลยว่าที่ทำให้แบบ เชื่อทางด้านเนี่ยหมดทั้งใจเลยคือเรื่องเท้าของคุณพ่อที่เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลยจริงๆแบบไม่คิดว่า จะหายได้โดยที่แบบไม่ต้องผ่าเพราะว่าเท้าบวมมาก
ถ้าไปหาหมอแผนปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าอย่างนี้เข้าไปนอนโรงพยาบาล2 หรือ 3 วันและถ้ามีอาการอย่างนี้มันจะมากขึ้นอย่างเงี้ย เผลอๆอาจจะมีสิทธิ์โดนตัดขาได้นะฮะเพราะว่าเป็นเบาหวานด้วยยาที่คุณหมอให้ มาทาอันเนี้ยมันเห็นผลได้แค่วันแรกปุ๊บมันก็เริ่มเห็นผลแล้วประสิทธิภาพเนี่ยมันเห็นต่างกันเลยนะฮะก็คือว่าพอทาเข้าไปวันแรกเนี่ย แผลที่มีอาการแบบว่าแสบและปวดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเริ่มบรรเทาลงไป
ทุกคนที่มาบอกเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันตัดเท้าแน่นอนแล้วความที่เป็นเบาหวานเนี่ยแผลจะสมาน
จากที่แรกที่เดินแบบคือเรียกว่าต้องลากขาคือยกขาขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะมีอาการแบบปวดชนิดที่เรียกว่ามากเลย พอวันที่2วันที่3ไออาการเนี่ยที่มันแสบเนี่ยมันค่อยๆหายยกเว้นแต่ว่าถ้าเวลาที่ยกขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเอาลงไปตอนนั้น แผลมันจะมีอาการแบบแสบแบบแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผ่านไปสักประมาณสักเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ย ทีนี้อาการมันก็ค่อยๆดีขึ้น
ก่อนที่เราจะมีแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยคุณมีชีวิตบรรพบุรุษคุณอยู่กันมาได้ยังไงถ้าไม่มีแพทย์แผนไทยไม่มีแพทย์แผนโบราณกันมาก่อนแค่เอาตัวนี้กลับมาทำให้มัน ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นและคุณยอมเปิดใจกลับมารักษาดูคุณจะรู้เลยว่ามันมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่แล้วคุณก็สามารถจะหายขาดจากโรคพวกนี้ได้อะค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะมีการที่จะ ช่วยกันให้คำแนะนำที่ถูกต้องแล้วก็ บอกถึงวิธีการที่ผลต่าง ระหว่างการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนไทยเนี่ยมีข้อแตกต่างมีข้อดีตรงไหนบ้างเพื่อที่ให้เป็นที่การรับรู้ให้มากขึ้นอันนี้จะน่าจะมีส่วนที่จะดึงความสนใจของคนเนี่ยให้หันกลับมาสนใจทางด้านแพทย์แผนไทยได้